ทริปวันที่ยี่สิบแปดไม่ได้ไปแล้วนะทุกคนเออก็คือแบบเดี๋ยวผมจะลื้อแล้วผมจะบอกลูกสูบนะที่นี่เพราะว่าจะบอกอยู่แหละตอนที่ว่าผมทำใหม่อ่ะเออ ไปแล้วจ้า
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดงั้นงั้นทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel เช่นเคยนะทุกคนก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาดีมไป test ดูนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทริปนั่นทริปนี่นะครับผมแต่ว่าทริปวันที่ยี่สิบแปดไม่ได้ไปแล้วนะทุกคนเออก็คือแบบ เออแหละเขามีประเด็นดราม่ากันนิดหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปทริปแถวบ้านนะครับผมเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวได้ชมกันนะผมก็เลยจะเอาลองไปขับดูว่ามัน มันจะยังวิ่งได้ป่ะทุกคนเออก็คือตอนนี้ผมก็ทำหกหกชักห้าอยู่นะก็คือไม่ค่อยมีเวลาเลยทุกคนก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองไป test ดูว่ามันจะวิ่ง จี พี เอส ตอนนี้จะอยู่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนอันนี้ใหม่ด้วยทุกคนผมเปลี่ยนเรือนมาใหม่ด้วยทุกคนดูดิ นี่เห็นไหมผมเปลี่ยนเรือนมาใหม่ด้วยเป็นเรือนปากสามสองอ่าก็ อัตราการเร่งมันดีกว่าเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวลองไป test ดู ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงวะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ เอาไปแซดนานแล้วทุกคน สตาร์ทแม่งยังจะไปติดเลยนี่ ไม่ได้ขับนานจริงดูฝุ่นดูฝุ่นหนาเตอะดูดิ ฝุ่นแม่งหนาเตอะ เดี๋ยวเราเอาไป test กันดูทุกคนเมื่อกี้ผมขยับ map หน้าหายเลย ก็ไม่รู้ว่า map มันเป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราลองจับ จี พี เอส ดูด้วยว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่ว่าผม test อะผมไม่ได้ใส่หมวกไง คือแบบถ้าเราไปทริปเราก็ต้องใส่หมวกแบบอย่างเงี้ยเออก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้ไหม ก็ขอให้มันวิ่งได้อะเออ <laughs> เพราะว่าดีแม่งลูกโคตรหลวมเลยตอนเนี้ยโคตรออกด้วย ใช้งานหนักจัดเดี๋ยวจะต้องอัพใหม่อัพใหม่ผมก็ทำเท่าเดิมเลยทุกคนแต่แบบว่า เดี๋ยวผมจะลื้อแล้วผมจะบอกลูกสูบนะที่นี่เพราะว่าจะบอกอยู่แหละตอนที่ว่าผมทำใหม่อ่ะเออ จะเปลี่ยนลูกใหม่เออจะทำลูกเดิมตีปอกใหม่เออทำลูกเดิมลูกเท่านี้แหละ คือผมไม่อยากขยับไส้ไปไกลเอาแค่นี้ก็พอนะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วรถมันติดโคงติดโคลนหรือเปล่านะครับผม คือออกว่าสั่นเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง น้ำมันก็ไม่มีโอ้ลืมรู้น้ำมันว่ะทุกคน เราทำร้อยยี่สิบห้าเซตนั่นแหละทำทำหัวเสือเซตนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำกันนี่ใหม่แล้วก็ทำร้อยสิบใหม่นะครับผมว่ามีแต่แนวทำเลยว่ะ ร้อยยี่สิบห้าตอนนี้ก็กำลังใกล้ได้ติดเครื่องแล้วทุกคนเร็วๆนี่แหละได้เห็นกันแน่นอนหกหกชักห้าอะไรพี่ต้นลงกึ่งนะครับผม แรงเปล่าไม่รู้แต่โคตรตั้งใจคือพวกผมเก็บรายละเอียดมาทุกจุดอะทุกคนเออ ก็แบบ ไม่รู้อ่ะอยากทำเองไงพวกผมอยากทำเองแต่ผมไม่ได้ทำนะช่างแม็กเป็นคนประกอบนั่นแหละนะครับผมก็พากันทำเองลองทำหาดูเครื่องแรกของช่างแม็กเลยนะครับผมก็ นั่นแหละเครื่องแรกไม่ใช่ว่าจะเป็นแรงนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมกันว่ามันจะแรงเปล่าของมันแรงไงมันก็แรงแหละทุกคนเออ คือจะไปทริปด้วยแหละทริปแถวบ้านเอามา test ก่อน เดี๋ยวไม่แรงเผื่อไม่แรงนี่ขายขี้หนาเขาเลยไปแบบไม่ได้ไม่ได้ โดนสวนมานี่ <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าไม่ใส่หมวกก็ได้หมดแต่ผมบอกแค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าใส่หมวกมันก็ มันเครื่องเครื่องนิดนึงน่ะทุกคนมันหมอบไม่สุดเอาง่ายๆ วันนี้ผมก็เลยจะมาใส่หมวกจับ จี พี เอส ดู หมวกมันใหญ่ไงเออ มันเหมือนเพิ่มน้ำหนักคนขึ้นมาอีกอะ ถ้าเราใส่แว่นตา แว่นตาหมอบอะโอ้โหบอกเลยว่าหมอบมิดอะหมอบมิดอะ แต่ว่าเสียงก็ยังได้นะทุกคน เสียงรถยังเล่าอยู่ยังเล่าอยู่ โอ้ เด็กหน่อยว่ะโอ้ เด็กหน่อยมันหมอบไปไหนวะโอ้หมอบดูดากทิพล้อว่าโอ้โห หมอบดูดากสิบล้อพร้อม เดี๋ยวเราลองจับ จี พี เอส ดูทุกคน นี่เปิด จี พี เอส ก่อนนำแรก ผมก็ใช้เป็น จี พี เอส โทรศัพท์ปกตินะทุกคนดูดิ เดี๋ยวลองดู ให้รถโล่งๆแล้วเราไปจัดกัน นี่ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเสียงมันก็ได้อยู่นะทุกคนตอนเนี้ย โอ้เสียงไม่เอาเรื่องว่ะทุกคน โอ้ เอาเรื่องอยู่ทุกคน เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเครื่องมันอุ่นๆยังเพราะว่ายี่แปดห้ามันต้องเครื่องอุ่นๆนะครับผมถึงจะวิ่งได้ แต่เครื่องไม่อุ่นมันวิ่งไม่ออกไงทุกคน เดี๋ยวลองลอง sample ก่อน sample ก่อน ลองซ่อมออกตัวอีกหน่อย ไม่ใช่ซ่อมออกตัวแม่งลงทางทางซะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่เมื่อกี้ผมเลียข้าออกนะหน่อยนึง รถก็เยอะเหลือเกิน โอ้ อะไรวะ โอ้ โอ้ลื่นว่ะลื่นว่ะไปเป็นงูเลยทุกคน เมื่อกี้ไปเป็นงูเลยว่ะ มาแล้วเราจับจีพีกันเลย โอ้เอาจักโลนึงนะว่ามันจะถึงร้อยห้าสิบไหมที่ผมไม่เอาเยอะนะผมเอาแค่จักร้อยห้าสิบก็พอละ สิบล้อเยอะจัด นี่ลำเลยสิบล้อมาแล้วเว้ย สิบล้อแม่งเยอะจัด เอาละเด้อ ไปแล้วจ้า ไปแล้วโอ้ ไม่ตัดว่ะ ไม่ตัดว่ะทุกคน โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูดาไหม เดี๋ยวดู จี พี เอส ได้เท่าไหร่เนาะ เชิงอาการรถมันหนืดๆเนี่ยไม่รู้อ่ะวิ่งโต้ลมด้วยเออแม่งลมมาทางนี้ แต่ไม่ตัดว่ะแต่ถ้าถอดหมวกตัดแน่นอน แต่มันไหลยาวๆไง ดู จี พี เอส ซิ ร้อยสี่สิบแปดว่ะทุกคน ระยะทางน่าจะรถน่าจะหมดก่อนอะ น่าจะหมดประมาณ ถ้าแบบว่าวัด จี พี เอส อะอัดหน้าจอเราจะได้รู้ว่าเพราะว่าเราไม่มีเคสตาร์ไง เราจะได้รู้ว่ารถเราหมดอยู่เท่าไหร่ อู้ทำไมมันยาวแถววะทุกคน คือเหมือนเหมือน เหมือนเราวิ่งโต้ลมเลยไหม เออเหมือนเราวิ่งโต้ลมด้วยทุกคนมันเลยยาวยาวกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมลมมันมาฝั่งนี้แล้วแบบว่า เหมือนวิ่งโต้ลมด้วยอะไรด้วยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามันเต็มเร็วอยู่ก็คือถ้ามันไม่โต้ลมก็ รถมันไหลอยู่กว่านี้อยู่แล้วนะครับเราจะไปยึดติดมากกับตัวเลขนะครับผมผมไม่เคยยึดติดเลยกับ จี พี โอ จี พี เอส ดิ โอ้ จริงๆผมไม่เคยยึดติดเลยกับ จี พี โอ จี พี เอส นี่คือผมไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่นะแต่ว่าก็สนใจเยอะแบบ คือยังไงล่ะ บางทีอ่ะ อ่า มันอยู่กับลมอยู่กับอะไรด้วยทุกคน อันนี้เมื่อกี้วิ่งโต้ลมขึ้นมานะเรามีหมวกด้วยเออมันหมอบสุดก็จริงแต่ว่ามันก็มีหมวกโผล่ขึ้นอ่ะหมวกแม่งใหญ่ใหญ่ คนหมอบก็รู้กันเออสายแว่นก็รู้กันนะครับผม ต้องแบบว่าถอดหมวกอะไรเงี้ยเออ ถอดหมวกนี่สบายสบาย คือรถเราก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นเลยไงทุกคน ก็เหมือนรถหนักอะรถผมอะเออ เทสออกตัวเล่นดีกว่า <laughs> เวลาออกตัวเราก็ดูรอบมันดีๆนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเซียนหรอกผมก็หาเอา โอ้ลอย โอ้ยลอย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ ถือว่าโอเควิ่งได้นะครับผมออกงานได้ คือก่อนเราจะออกงานเนี่ยเราก็ต้องไป test ก่อนนะครับผมเออเผื่อวิ่งไม่ได้นี่โอ้โหไปโอ้โหทีมแดงวิ่งกากจังวะอะไรเงี้ยคือใครวิ่งร้อยห้าสิบขึ้นแซงผมอยู่แล้ว ถ้าอยากแซงรถผมวิ่งร้อยห้าสิบขึ้นยังไงก็แซงบอกกันนี่แหละเออรถผมไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับผมยังไงก็แซง ใครอยากแซงก็วิ่งร้อยห้าสิบขึ้นแซงเลยแบบแซงปิ้วเลยแหละรถผมอะ รถผมไม่แรงไงทุกคนเออนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็รอติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมลองคอมเมนต์ดูนะครับผมโอเคอย่าลืม add ไปเล่นเกมตรงนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมบอกมาจากช่อง Champ bian ด้วยนะกดติดตาม Facebook ที่ตรงนี้ด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุ๊กกู้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย